และในวันนี้กูก็อยู่ในโลกคศคริสตศักราช 2560 ซึ่งไม่มีหมาหนูตัวไหนอาศัยอยู่ได้ และวินาทีนี้เลยกูก็แปลกใจเพราะว่ากูเจอหมวกลอยได้ และกูก็เดินเข้ามาหามันเป็นระยะเผาหมอยมาก และกูก็สงสัยอยู่ตั้งนานว่าทำไมหมวกมันลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องได้ แล้วกูก็หายสงสัยสักทีเมื่อกูเอากำปั้นอันแล้วๆของกูไปสะกิดมันหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที แล้วมันก็ตายกลายเป็นเนื้อบูด และวินาทีนี้เลยกูก็ต้องทำการตัดต้นไม้เพื่อจะไปทำเป็นเครื่องบิน กูเดินมาได้สักพักกูก็เจอไอ้ซอมบี้หมื่นแคลที่มันกำลังหาเหยื่อเพื่อจะไปทำเป็นผัว กูก็เลยต้องทำการขุดรูเหมือนกับอีปูอยู่คันแทนา กูขุดมาอยู่ดีๆกูก็ต้องตกใจเมื่อเห็นหลอดเลือดมันอยู่หน้าผากกูแล้วก็เสียใจไปเหมือนกับผู้หญิงที่มาหลอกรัก กูที่พยายามจะขุดหลบหนีไอ้ซอมบี้หมื่นแคลตัวนั้นแต่กูก็ตายไปเนื่องจากในถ้ำนี้ไม่มีออกซิเจนให้กูหายใจ แล้วกูก็ต้องเกิดมาใหม่พร้อมกับเจอไอ้กระดูกเดินได้ และวินาทีนี้กูก็ต้องใส่เดี่ยวกับมันเนื่องจากมันกวนตีนกู กูเดินมาได้สักพักกูก็เจอหมวกสแตนเลสสีทองที่มันกำลังลอยได้ กูเลยเข้าไปใส่เดี่ยวกับมัน แล้วมันก็ได้คุยกับยมพบาล กูเห็นท้องฟ้ามันกำลังรีจอยลงกูเลยต้องก่อไฟแม่งที่นี่แหละ ขณะที่กูกำลังตีไก่อยู่นั้นก็มีไอเด็กถุงยางแตกวิ่งไล่จุดประทัดใส่กูแม่งไอสัตว์แม่งหลังรวยๆมาแต่ไหนวะ ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน อ๋อนั่นไงแม่มันไอเชี่ยแม่งทั้งแม่ทั้งลูกไอสัตว์เอาลูกดอกตีนขนไก่ไปแดกอีเวน กูเดินลัดเลาะมาตามทุ่งหญ้าแล้วก็มาเจอคู่อริกูซึ่งมีอยู่โตเดียว ซึ่งแน่นอนหัวใจตอนนี้กูมีอยู่แค่ครึ่งหัวใจเท่านั้น มีอะไรแดกได้กูก็แดกไปก่อนแล้วกันเนี่ยเหี้ย แล้วกูก็ดวงซวยไฟลวกไข่กูแต่เช้า กูที่เตรียมเสบียงอาหารข้าวของครบกูก็เลยต้องออกเดินทาง กูเดินมาได้สักระยะกูก็ได้น้องหมามาเป็นเพื่อน แล้วกูก็ได้มาหลบอยู่ถ้ำแห่งหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้ไม่สามารถเทียบเท่ากับของเธอได้ และเสี้ยววินาทีนี้เลยก็มีตัวหนังสือขึ้นหน้าผากกูอีกรอบ อ๋อ มันสองอันด้วยไอ้สัตว์ โอ้ อู้ อู้ เชี่ย อู้ my god my friend ไอ้สัตว์ แล้วอยู่ดีๆกูก็ขาดหายใจตาย สัตว์